พลังเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในใจเรา สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่กำลังใจก่อนนอนนะครับ เคยรู้สึกไหมครับว่า ไม่ว่าจะเจอเรื่องยากแค่ไหน ไม่ว่าจะเหนื่อยล้าจนแทบหมดแรงแค่ไหน แต่ลึกๆข้างในใจเรากลับมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ ที่คอยกระตุ้นให้เราลุกขึ้นสู้ได้อีกครั้ง พลังเล็กๆที่บางทีเราก็มองข้ามไป ความเข้มแข็งภายในนี่แหละครับ ที่ทำให้เราสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆมาได้จนถึงวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นความผิดหวัง ความเสียใจ หรือความท้อแท้ พลังนี้แหละครับ ที่ช่วยพยุงเราไว้ไม่ให้ล้มลงไป ลองนึกย้อนดูสิครับ ว่าคุณเคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตมาได้อย่างไร พลังนั้นมาจากไหนกันนะ มันอาจจะมาจากความมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมแพ้ เสียงเล็กๆในใจที่บอกให้เราสู้ต่อ หรืออาจจะมาจากความรักของคนรอบข้าง ที่คอยเป็นกำลังใจให้เรา สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นแหล่งพลังงานที่หล่อเลี้ยงให้เราก้าวเดินต่อไปได้ และความศรัทธาในตัวเองก็เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ เพราะเมื่อเราเชื่อว่าเราทำได้ เราก็จะมีพลังที่จะลงมือทำ และเอาชนะทุกสิ่งไปได้ในที่สุดครับ และคุณรู้ไหมครับ ว่าพลังนั้นอาจจะไม่ใช่แค่พลังของเราเอง แต่มันคือพลังที่พระเจ้าใส่ไว้ในเราทุกคน เป็นพลังที่ถูกวางไว้ในใจเราตั้งแต่เริ่มต้นชีวิต มันเป็นเหมือนแสงสว่างเล็กๆที่ส่องนำทางเราเสมอ ไม่ว่าสถานการณ์จะมืดมนแค่ไหน แสงนั้นก็ไม่เคยดับไปเลยครับ แสงแห่งความหวัง แสงแห่งความรักที่พร้อมจะนำพาคุณออกจากความมืดมิดไปสู่ความสว่างไสวเสมอครับ คืนนี้ลองเชื่อมั่นในพลังที่พระเจ้าได้ใส่ไว้ในตัวคุณดูนะครับ ขอให้คุณหลับฝันดี และพบกับความสงบในใจนะครับ หากคุณต้องการที่ปรึกษา หรืออยากพูดคุยกันเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์มาคุยกับเราได้ที่ @gamlangjai นะครับ แล้วพบกับกำลังใจก่อนนอนได้ใหม่ในวันศุกร์หน้า สำหรับค่ำคืนนี้ ฝันดีครับ